มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีร่วมกับเทศบาลตำบลป่าตาลและภาคีเครือข่ายจัดแถลงข่าวเทศกาลโคมลมครั้งที่สองภายใต้ชื่อโครงการเบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาลประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ลานกิจกรรมชั้นที่สองห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลพบุรีสืบเนื่องจากการจัดเทศกาลโคมลมครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมาภายใต้ชื่อโครงการเบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาลเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวในชุมชนเมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้ทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกันที่ร่วมกันรื้อฟื้นสิ่งประดิษฐ์ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษการทำโคมลมและการปล่อยโคมลมหรือโคมควันที่ได้เลือนหายไปกว่า ห้าสิบ ปี จากประเพณีการไต้หางประทีปในช่วงวันออกพรรษาของชาวลาวเวียงบ้านป่าตาลได้หวนคืนกลับมาอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐในระดับท้องถิ่นระดับอำเภอระดับจังหวัดและภาคเอกชนรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ในระดับจังหวัดลพบุรีที่เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ซึ่งในการจัดงานครั้งที่ผ่านมาได้รับเกียรติจากท่านแสงสุริวัลยศลือไสอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าร่วมในพิธีซึ่งถือได้ว่าการจัดงานในครั้งที่ผ่านมานั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีภายใต้การส่งเสริมของเทศบาลตำบลป่าตาลจึงนำไปสู่การบรรจุเทศกาลโคมลมไว้ในแผนของเทศบาลตำบลป่าตาลในการยกระดับตำบลป่าตาลให้เกิดเป็นเทศกาลประจำปีที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปีซึ่งในปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและหน่วยงานบริการและการจัดทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.ร่วมกับเทศบาลตำบลป่าตาลสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ห้าสิบกรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลพบุรีหรือสกลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตาลและศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลจึงได้จัดการแถลงข่าวเทศกาลโคมลมครั้งที่สองเบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาลในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานกิจกรรมชั้นสองห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลพบุรีการจัดแถลงข่าวในครั้งนี้ได้มีผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีผู้บริหารสมาชิกสภาและบุคลากรของเทศบาลตำบลป่าตาลกำนันผู้ใหญ่บ้านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีหน่วยงานราชการในจังหวัดลพบุรีนักเรียนนักศึกษาและประชาชนผู้ที่สนใจเข้าร่วมในครั้งนี้โดยภายในงานเริ่มจากการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาลในชุดการแสดงรำวงลาวเวียงโดยเพลงที่ใช้ในการรำวงนั้นได้รับเกียรติจากครูเพลงชื่อดังอาจารย์สดใสรุ่งโพธิ์ทองเป็นผู้ประพันธ์บทเพลงและขับร้องจากนั้นเป็นการจัดแถลงข่าวด้านบนเวทีโดยมีดรสมชายวชิรปัญญาวงศ์รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและนิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล นางพัชมนทรธัญพลผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม รักษาราชการแทนวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และอาจารย์สนธยาสุขอิ่มรับหน้าที่เป็นพิธีกร ร่วมเปิดการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเพื่อเชิญชวนชาวจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงร่วมเที่ยวชมงานเทศกาลโคมลมครั้งที่สองเบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาลซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ณ เทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีขอเชิญมาร่วมชมขบวนแห่โคมลมของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาล และกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลพบุรีมาพร้อมกับการแต่งกายประจำชาติพันธุ์ของตนเองที่สวยสดงดงามเลยทีเดียว บอกว่างานนี้ห้ามพลาดนะครับ และปิดท้ายรายการด้วยการเดินแบบเสื้อผ้าจากผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมแปลงของชาวลาวเวียงบ้านป่าตาล ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของนักศึกษาสาขาวิชาศิลปกรรมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อีกทั้งภายในงานยังมีกิจกรรมสาธิตการทำโคมลมและพวงมโหรีการแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอาทิผ้าย้อมแปลงอาหารพื้นถิ่นของชาวลาวเวียงบ้านป่าตาล และสมุนไพรจากภูมิปัญญาท้องถิ่นจากตลาดลาวเวียงบ้านป่าตาล งานนี้เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ
เหมือนพี่เหมือนน้องไม่ใช่อื่นไกล เจ็บป่วยก็ช่วยดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปกป้องโพยภัย อย่าได้รังเกียจเชื้อชาติรักกันเหมือนญาติเถิดนะเจ้านาย